ตากินอย่างเดียว
ส้มบ่
ฮอฮอ ว้าว
ทำไมส้มนะครับ ผสม
เจียวน้ำมันสมเนาะทุกคนเนาะคันเฮาสิเอาถ้วยมาก็ เอาถ้วยมามันก็บ่เป็นธรรมศาสตร์นะเฮากินแบบธรรมศาสตร์นี่นะ เอาคอสใส่บ่ฮะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาทุกทุกคนเด้อ
ใส่บ่ฮะ นายพลเฮา
มาเด้อมาเด้อมากิน
เอา
เดียววัดบอกวัดโอ้
ของแสบเนาะ
ผู้สาวลงป่ามาทุกคน ผู้สาวลงป่า เออลูกเขามีพ่อมีแม่เด้อ ลูกเขามีพ่อมีแม่นะ
เดี๋ยวเตอ ไปปลูกไฟซอยไป
สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปอกฝ่ายเบิดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปลุยเนาะทุกคน ไปกินข้าวปลามื้อนี้ ทีมงานเฮามีแต่ยูทูบเบอร์นะพุ่น
ตามมาเด้อเบาคลิปเจอแนวเด้อ
ฝากติดตาม บ่าวกิ๊ก Channel เนาะให้เราไปเมนอยู่กล้องคอมเมนต์ข่อยก็สิเห็นดอก หากาส่องเตอร์บาวล่าเนาะทุกคนเนาะ ฝากไปกดไลค์เพิ่นแหน่ สองเทื่อเด้อกดสองเทื่อ <laughs> ฝากไปกดไลค์เพิ่นสองเทื่อ บรรยากาศก็ สดชื่นแน่นอนทุกคนเนาะ <laughs> โทรศัพท์เขาปาไว้ในถุงเนาะเพราะว่าแบตมัน สิเบิดนะ บ่ได้สากมาบ่ได้เตรียมมานะ มาแต่โทร
นั่งอยู่นี่ได้ป่ะ ได้ได้ ก็มีก็ได้นะ เตียกนั่งเขานะ
พอดพอดพอดแรงโกงนะ
เอามี ขาขาเด้งกันโม่งเอาไว้
คนเราคนเราสวนเฮากระเบื้องนั้นเนาะ ขี่ไปประมาณอยู่ หานาทีก็หอดแล้วแรงจำ <laughs> อยู่บ้านนั้นก็จะเป็นอ่ากระตวดเนาะอยู่บ้านนั้นเนาะใกล้ดอกข้ามห้วยไปเขาเดียวก็หอด โอ้เด้ ย้อนกับผู้เทวดานะผู้เขาไฟเก่าอ่าใครหัวใครหอดเนาะทุกคนเนาะ
ไปไป
<laughs>
ย่อรถเอาเลยย่อตามเนาะ
มีแต่ปลากระเพาะทุกคนเลยคุณ โทษ เขารวยกระเพาะเนาะเขตเมืองปากซองแต่เฮาบ่รวย เฮาบ่รวยจะเผื่อ
ก็ยังถูกคือเก่าเนาะ
<laughs> ยังคือเก่าถ้า YouTube เนาะ YouTube ผ่านนี่คือสิ
ไว้ที่เธอ
มีแห้งขนาด ห้วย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 
วันนี้ก็เริ่มออกเดินทางกันเนาะ
อืม
ไว้ทางไหนเว้ย
ทางนั้นแหละยาวไปเลย
สียำน้ำมาก่อน
แย่งหัวไปวะ ยิงยิง แย่งเลยมันตรงกับเตอร์แย่งกูสิตรงกู
โอ้ยยังเติงว่ะ
มาจากไทยที่ต้องก็
มากิ๊ก
ที่คอยได้หนิ จะทำให้นะ
เดี๋ยวห้องคือเก้าพี่น้องหากินตามธรรมศาสตร์เนาะ ตามวิถีชีวิตของ คนลาวเลยกับคนที่มักแบบนี้เนาะ แล้วก็บริวากัน บางคนค่ะเขาจะ มีแต่ว่าเขามักการหากินแบบนี้ก็มีเนาะ เขาบริวัดกันยังหลายดวง เอาเป็นตอนนี้เขาก็ ซื้อสวิงเอาเนาะ ว่าเขา สอนแล้วบางทีนี่ตักเอา ทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราอีกเทื่อเนาะ เพื่อ เป็นกำลังใจถ่ายคลิปนะโอ้ยุ่ง ทีนี้เขามาสอนเอาอันนั้นเนาะให้เขาเอาสวิงขวดขวดให้มันเขาในอันนั้น เขาในแยงตัวเขาหลัดมัน หาพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าเนี่ย
ยับยับทางซ้ายเขายับทางซ้ายมือ
เขาตรงปลาเนาะแล้วเขาก็เอียบตรงเถิงไหลมันลงมา
ฟัดมันเขามาสอนอีกก็เป็นสื่อเออสอนสอนสอนเออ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 
ก่อนเออ
เออเออ
เออเห็ดเห็ดมันอะไร
เออ
และปฏิทินนะทุกคนเนาะ นี่บ่
มาไป
ไหน ไปเด้ทุกคนนี่ เด้เริ่มเด้นี่ นี่ได้สามซ้อนโต๊ะ <laughs> ไปก่อนไปซ้อนก่อน ซ้อนซ้อน ยุ่งกับร้ายขนาดโอ้ย เราเพิ่นก็สิตักเอาเพราะมันปลามันไหลนะทุกคนเออปลามันขึ้นแต่มันก็ไหลนะ
เดี๋ยวเขาสิเป็นคนไล่เนาะ
เออมันเป็นไหลเอา ไปเลย
ไปพวกให้เลย
ป่านนี้จะได้ใส่กล่องนา โทรศัพท์ข่อยกับแบตยังเหลือ อ่าจักเปอร์เซ็นต์วะ เก้าหาเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ถาเขาเขียนมากก็แป๊บนึง ตอนนี้เขาก็จะไปถ่ายเบิงนอวานนะทุกคนเนาะพาทุกคนไปหาอยู่หากินแล้วบัดนี้ นี่ทุกคนนี่ นี่ก็แต่ตกแก่เนาะ มันขึ้นเบิดเลย นี่ น้องๆอันนี้พอดีกินทุกคนเลย แกงเธอหนึ่งนี่พอดี เดี๋ยวมื้อหน้าเนาะมีโอกาสขอเทศ แกงหน่อไม้ครั้งแรกให้ทุกคนเบิ่ง แล้วก็สิลองกินเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด โอ้เขาก็บ่ทันขึ้นมาหอเทื่อทุกคนเอ้ย กำลังมาเนาะ ให้ป่าคือเก่า กล้องโทรศัพท์ข่อยนี่ใช้บ่ได้ได้กล้องหนาเพราะว่าฝุ่นมันเข้า มันบังเห็นหน่อยหนึ่ง นิ่งไว้ <laughs> ตอนนี้เพิ่นยอม กระสุน
นี่เนาะนี่เนาะแต่ละเทื่อเขาสอนได้เนาะ เบิ่งเลย
โอ้
โอ้
กระปูกระปูแดงทุกคนนี่
มีกระปูกับปลาเนาะนี่เนาะ
นี่ เออ อ้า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 นี่เพิ่นอ๋ออ๋ออ๋อ my god
โอ้ my god
<laughs> นี่กาทหารเนาะนายพลเนาะทุกคนเนาะนี่ นายพล
นำทางมาเนาะนำทางมาเนาะ
เออนายนำทางมาหาหาอยู่หากินเนาะ ขึ้นเทิงนี่จะเป็นใกล้ๆเขตกระตัวตัว ยังไกลเนาะ
เงิน
ยังไกลเติบ
วัดสวายดาวกระจกไปมาตัวกัน
เอื้อ นี่เฮากะขาตักมาเนาะ มันนี่เฮาเปลี่ยนกันนะ
ต่างวัด ต่างที่เดียว ไม่ต้องเป็นไทยเลย
คุณส้มบ่
บอก
อ่ะเฮาสิทำการกินแล้วเนาะทุกคนเนาะ คน อ่ะลองมันจะค้ำฮะ
ครับน้ำเสื้อกู้นี่
ฮอฮอ ว้าว
ก็ไม่ส่งครับ
ทำไมทำไมเป็นทำไม
ผสม
เจียวน้ำมันสมเนาะทุกคนเนาะคันเฮาสิเอาถ้วยมาก็ เอาถ้วยมามันก็บ่เป็นธรรมศาสตร์นะเฮากินแบบธรรมศาสตร์นี่นะ เอาก๊อตใส่บ่ฮะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาทุกทุกคนเด้อ
ใส่บ่ฮะ นายพลเฮา
มาเด้อมาเด้อมากินปลานำกันเด้อ
เอาเอากินดิ
กินปลาธรรมศาสตร์เด้อ
นี่เบากี้ก็สิลองกันเนาะ เบากี้ก็สิลองกินคือกันบัดนี้
ฮะจะลองจับกล่องให้เนี่ยอ้าว ใส่
เนาะ
จวดเลยจวดจวด
มีพักโอ้
เดี๋ยว
กินแบบซื่อๆสิ
นี่ยูทูบเบอร์เนาะทีมเขาเนาะ
แต่ก็ใส่ผักบัวก่อนเนาะ
อ่า
นี่ขั้นอยู่ที่รถ บัวนี่ใส่
กิน พอปลาปลานี่มันอันนั้นน่ะมันบ่ข้าวแล้วมันก็
กินมันเข้าไป จับเจียวเข้าไป
แซ่บนะมันเข้ากัน
อืม อืมอืมน่ากลัว
อืม
กินเข้าไปเนาะ
มันวัด อ่ะมันเนาะ
พอ
โอ้กินปลาแซ่บนี่นี่บ่เมียดอกเนาะ
บีบังหน้าก่อน
มันลงไป
อืม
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 อืมอืม
เอาเถอะ ลองก่อน
หัวก็มีเรามันคักวัดนี่
กินป่าตามตามภาษาเนาะ
ว้าว
เฮ้ยนอนกายอยู่เพื่อ
อืม แซ่บทุกคน
ฮะ ลองกันวะนี่ ใส่เลย จับแบบ โอ้สิวะ
ก็ย้อนหน่อย
คงยาก
วัดนาถือเจียวมาแล้วเดียว เรื่องเดียว
ฮะ
เอาพอแล้ว
ตามฟังไอ้น้องในคือว่า
ไหนแหละปีหัน จักปีจักปี ใครบอกกินดิบกะขอตัวขออภัยเนาะแสดงว่าทุกคนขาดแล้ว
อืมก็คือ
เอ อ บ่คักเนาะเราต้องเลือกเอาโตแบบไม่เอี่ยม เฮ้ยบ่แม่นไม่เอี่ยมบ่คัก โตแบบงาม
เขาไม่ได้กินแบบเขาไม่ได้กินปลาตีนมันเป็นหรอก
ๆนี่ค่ะ
กินอะไรกันเออคือกินซื่อเป็น
กินคือกินใบกล้วย กินกล้วย
กินผสม
ยุ่งกับร้ายขนาดทุกคนเลยทั้ง แบบนี้มันตึงเกิน
ปิดคลิปกันได้จะน้อยภายไม้กว่า เราไม่ได้กิน เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยว
อ้าว
คือพริกไงเด้อ
โอ้ คาตั้งกล้องมัน
เพื่อขายตะกล้องเพื่อขายเบิ่งอ่ะ
อาตะเกาะ
แก้วไม่เฮิมก็พ่อก็เถอะ อืม ก็มาหน่อยก่อน
ชาตังเกาะ
มันก็เอาความอันที่มันคือลบมันอย่าง
อืม
มันเนียง
อ่ะ
ใส่ใส่บอทิ้งก่อนเนาะ
มันทายดึกอิ่มก่อน กวนพุดใจมันกวน หักหรือ เผ็ดตักเลยนะ
ก็มาหยุดหยวดนำกันแล้วเนาะ
กินแบบตาแสบมากเลย ที่จริงมันบ่แสบดอก
โอ้ยใส่ไปคืน
เจียววัดแบบกวาดโอ้
ของแสบเนาะกินอย่างเดียว
กินอะไรแล้วเนาะ
อืม
แถวเนาะ ไม่ค่อยสมเลย
มันผสมอยู่เพื่อนมันลาย
เป็นใช่ ว่ามันเกี่ยวมันก็แบบ
เฮ้ย ไม่เกี่ยวมันรส ข้าว ไม่ควรต้องใส่เขาครับ มันไม่มีหดน้ำเนาะเจ้าหน่อยเนาะ
อืมแสบเนาะ
เอาขออนุญาตกินแล้วทุกคนเนาะตอนหายามบ่อิ่มนะ
มึงไปหนามึงเห็นไหม ไหนใช่อี
ไปเขากินแล้วเนาะทุกคนเนาะเอ้า ผู้สาวลงป่ามาทุกคน ผู้สาวลงป่ามาน้อยหนึ่ง
ก็มีเนี่ยมันเจอกูสิไหนอยากเยอะ
อืม
แต่ว่า
โอ้จักกันนะเด้
โอ้ยคนบ้านเดียวกัน
ให้เขาล้างมือก่อนให้เขาล้างมือก่อน
ไม่ใช่สัมภาษณ์ มันเป็นนะ
ยังมาเนี่ย ไม่ได้มาเฮ็ดอ้อ สบายจะได้เนาะ มึงนะว่าพ่อพ่อแล้ว
มึงก็ถือมาเขาจะจ่อจ่อได้เดียว
มันนะบอกกี้
ไปเอาป้าให้ผู้สาวไปเอาป้าให้ผู้สาว <laughs> เอาป้าให้ผู้สาวไป
นี่เนี่ยหาย
<laughs> เอาคนละตัว
ใหญ่กว่า
โอ้ย
จะคิดโทรศัพท์มามาถ่ายรูปนะ
ไปผมก้อนนะ
วางอยู่
กินกินเลย มาโทรศัพท์มาถ่ายกันเบ้างฮะเป็นหน้าปก
ไปเสือไปเสือ
เออลูกเขามีพ่อมีแม่เด้อ ลูกเขามีพ่อมีแม่นะ
เดี๋ยวเตอ
เออพอดีแหละ
ไปปลูกไฟซอยไป
ดีแล้วบุกไปซอย
ไก่ไก่ปั๊มน้ำมัน
ใครฟังมาก นี่อย่างบ่ นี่อย่าง บ่
เพื่อนเพื่อน
นี่เลย
โอ้เขากำลังล้างหน้ากระทายพิลึกพิโลอะไร
ไม่ว่าปลูกปลาเลย โอ้เจ็บจริง
ไป
นี่นี่
โอ้ โอ้เจอผู้สาวเราทุกคนเอ้ยมึงเฮาโสดไม่ดี
แล้วแต่ว่าบ้านนี่ร้อนนะ
โชคดีแล้วเจออยู่นี่
สาว
อยู่ในบ้านยังไม่พอนะผู้สาว
อยู่ในบ้านโยกขอผู้สาวมาอยู่ป่าขอผู้สาว
อยู่ในป่าสาวมันไป
โสดดีป่ะนี่
โดน
โสด
โอ้ยอย่างไรวาร์ปด้วยเนาะ
เขาจะในเฟซนี่ไฮบอสไฮบอส
หน่อยหน้า
น้อยหน้าภาษา
ฮะมา
ตัวไทย
ใช่นี่เด้พอดีเด้
ลาวคนเดิม
ฮะ
ลาวคนเดิม
ลาวคนเดิมภาษา
ลาวคนเดิม
เล่าคนเริ่ม
ลาวคนเดิม ภาษาไทยลาว
เอิญยากเลยเนาะ
ลาว
ลาวได้ไหนอันเด้อ
ไอเตอร์ไอเตอร์เก็บไปกินหนูหายแล้วตี้
สิขึ้นกราฟแล้วบ่นี่ มือเฮ็ดเวียกอยู่นี่บ่ ให้มาซอยบ่
ซอยก็ได้
ฮะ
มาซอยก็ได้
บ่แท้ได้นี่
แห่มาเลยมาหามาเอาเป็นมัน
ฮะ
เอาเป็นมัน
วันวันเท่าไหร่หาย
แสนหา
แสนหาบ่นั่งเฮ็ดให้เจ้าซื่อ
เบอร์แล้วก็เอาเงินให้เจ้าเด้แล้วมาหับจ้างให้เจ้าเอาน่ะ
มือมือก็สิมาเด้อจ้ะ
สิค่อยคืนเด้อจักว่าติ
ขอขึ้นได้ระวังตกได้ไม่ใช่ไปหาบได้ยังไง
อ๋อเจ็บจุกเด้
ตอนนี้ห้องอาจารย์
อ๋อ อ๋อ
สำหรับคลิปนี้ก็
ตัวนี้ก็เจ็บจุกอ๋อ
เพียงนี้เราทุกคน
อ๋อ
ครับแล้ว
เออ
ครับ ก็เลยขอภาษาเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่ครอบครัว
ตอนนี้ก็จุกทุกคนเลยอ้อ
เรากำลังย่างถึงเนี่ย เพิ่นน่ะบอกเฮ็ดเวียกซอยห้าปากปีกลับแล้วทุกคน สบายดี
อ่า อ่า ไอ้เจ้ายุ่งยุ่งยุ่งเออ
อยาก อู
อ่ะไปได้เบอร์
้
โอ้ตอนนี้
อยากจุก
จุกขนาดทุกคนเลย
โอ้
อ่า
มาแลกแอดหาเด้อ มาแลกแอดหาหับแน่ ฮะ
มา
อ๋อมาแลกแอดหาก่อนแอดหาก่อนมาแลก
ว่าวิ่งสื่อครับ ว่าบ่มีคนซื้อ ว่าเป็นยังดอก
เนี่ย
กับใครสนใจมีดกระทำได้ที่ เอาลิงก์ไว้ที่ร้านโปรไฟล์เด้อ
เออ มีนายมีน้ำเด้อทงเตสาน
คิดฮอดเด้อคิดฮอดเด้อ
เบอร์
พอไปได้ยินเด้อพอเสียงตะนะเสียงน้ำมันแห้ง
ดอกหนึ่งเห็น นี่ครับอ่ะ มาเด้
เขาท่าครบกดมาเนี่ยเอ้า
ถ่ายเลย อ้าวมาถ่ายกูบอกเก๊กเนี่ยโอ้ กูนึกลูกหนาอยู่
อ่ะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บาวทิ้งหน่อยเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะเฮาสิมาหาอยู่หากินแบบนี้ ก็คือเก่าแหละก็เรื่อยๆเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ตัวนี้ก็เพชรแห้งจุกพอ
ทงเซ็ตได้อาโก้ทำ
โบอันนี้นี่โตพวกบริษัทอันเต้
ไป
บริษัทไทยหัว